กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะใครป่วยไม่สบายบ่อยนะนึกถึงตัวนี้ตัวแรกเลยนะคะนอกจากยาแล้วนะฮะตัว เอ็น เค ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะบำรุงสุขภาพนะฮะไม่ว่าคุณจะป่วยเป็นโรคอะไรกินควบคู่กับยานะฮะร่างกายคุณจะรู้สึกดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นอย่างไรคุณต้องโทรหา call center ของเราวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้เลยนะครับหนึ่งกล่องหกสิบเม็ดด้วยกันทานเช้ากับเย็นนะครับครั้งละหนึ่งเม็ดด้วยกันนะครับหนึ่งกล่องราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่วันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อสองกล่องลดไปเลยนะครับหรือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะสนใจก็โทรได้เลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะมากันต่อค่ะ
มาในช่วงนี้นะครับเราไปดูนี่ดีกว่าเวที Mister Global สองพันยี่สิบสอง นะครับ
อืม
ที่นะฮะล่าสุดตัวแทนหนุ่มไทยนะครับอย่างแพท เศรษฐพันธ์เองหนุ่มรองหุ่นดีพร้อมลุยนะฮะกับ Grand slam Mister Global นะครับเพราะว่าคุณแพทเองนะฮะหรือว่าหนุ่มแพทหนุ่มหนุ่มรองหุ่นดีครับกล้ามเนี่ยแน่นเลยนะฮะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับเร็วๆนี้เนี่ยหนุ่มแพทจะเป็นตัวแทนหนุ่มไทยกับ Mister Global Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับจะเข้ากองใหญ่ครับ Grand slam Mister Global ไปเจอหนุ่มๆทั่วโลกกว่าอีกสี่สิบประเทศครับในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ซึ่งปีนี้ครับประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับแล้วก็เก็บตัวกันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับแฟนนางงามนะฮะแฟนนางงามต่างๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้สายสะพายไทยแลนด์ตอนนี้ด้วยนะจ๊ะ เออนะครับมิสอะไรนะ Miss Global นี่
มิสเตอร์มิสเตอร์
Mister Global นี่จะเป็น
นานแล้วมีมานานแล้ว
จุดประสงค์หรือว่าอะไรนะ การคัดสรรของผู้ชายนี่ต้องเป็นแบบใน
เขาเขาเน้นหล่อไง
เน้นหล่อเลย
เขาไม่ได้เน้น bio
อืมแล้วอย่างนี้เอาตัวแทนไทยเราสิ
คอสั้นไป
เขาอาจจะก้มคอกึกหรือเปล่า
คอน้องสั้น
ลองดูรูปคนอื่นสิ
หลายรูปแล้วฉันเห็นมาตั้งนานแล้วน้องแพทเนี่ย
อืม
คอเขาสั้น
อืม
แล้วกลายเป็นคนอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
อืม คอไม่ละหงเนาะ
คอเขาไม่ยาวออกมาแต่
อืม
body เขาสวยมากนะคะ
ครับ
ติดอย่างเดียวน้องคอสั้นค่ะ
ล่ะ
คอเขาสั้น
แล้วจะปรับยังไงก็ปรับไม่ได้เนาะ
ปรับไม่ได้แล้วมันเป็นโครงสร้าง
อืม
คอเขาสั้นไป หน้าตาเขาบางบางบางรูปก็หล่อมากนะคะบางรูปก็เฉยๆ
อืม อืม
ติดอย่างเดียวได้ทำไมเขาดูหุ่นมันมันดูแล้วมันแปลกๆมันดูมันเหมือนไม่ไม่ค่อย balance ออกคอเขาสั้น
ครับ
เวลาเขาถ่ายรูปเขาอาจตัวจริงเขาอาจจะคอไม่สั้นแต่เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วเขาดูเป็นคนคอสั้น
อืม
แล้วพอคนคอสั้นเสร็จปั๊บตรงนี้เขาใหญ่เข้าไปอีกเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คอเขาสั้นไปกว่าเดิมอีก
อืม
อย่าว่าแม่นะคะอืม เออหุ่นอะสิบสิบสิบค่ะลูก
อืม
เป้าก็สิบนะคะ
ครับ
นมก็สิบ หน้าท้องก็สิบช่วง body สวยหมดแต่ติดอย่างเดียวลูกคอสั้นไปนิดนึง
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ ถ้าไปเดินเนี่ยคนก็จะไม่รู้ว่าเป็นไทยแลนด์คนก็นึกว่าเป็นมิสเตอร์
อืม
มาเลเซียมิสเตอร์สิงคโปร์มากกว่านะคะ
อืม อืม
เพราะว่าหน้าเขาไม่เหมือนคนไทย
ไม่ได้ไม่ได้เป็นหน้าไทยเข้มใช่ไหม
อืมในหน้าเขาไม่ไทย
เออเวทีนี้ต้องแบบเข้มเข้มดำดำไหมหรือว่าต้องเป็นยังไง
มันต้องหล่อ Mister Global หล่อเขาเอาหล่อเอาหล่อเขาเอาหล่อแล้วเดินแล้วแบบโอ้โห
ต้องเข้มดำเหรอ เออ
กีฟูอ่ะ
เออ
เดินมาแล้วกีต้องฟูอ่ะอืม
อืม
นั่นแหละ นะคะ หน้าเขาไม่ไทยหน้าเขาเหมือน
อืม
ไปเหมือนสิงคโปร์เนาะ
ออกจีนจีนเนาะ
เป็นจีนไป
เออ
หน้าเขาไม่ไทย
อืม
นะคะเขาเหมือนพวกจีนอ่ะเป็น Mister Mister China Mister ฮ่องกงมากกว่า
อืม อืม
นะคะ แต่หุ่นหุ่นดีนะคะหุ่นแต่แต่หุ่นดีดีมากค่ะหุ่นดีมาก
เอาล่ะ แต่ให้กำลังใจด้วยเออให้กำลังใจกันนะครับ
หุ่นดีมาก
ที่จะเข้ากองใหญ่สองกุมภาพันธ์นี้
แต่หน้าหน้าไม่เป็นไทยเลยนะคะหน้าเป็นเป็นเป็นฮ่องกงเป็นสิงคโปร์ไป
อืม อืม
นะคะอืมต่อค่ะ
ครับอ่ะมาดูนี่ดีกว่าครับเวทีเดอะสตาร์กันนิดหนึ่งนะฮะที่ตอนนี้กำลังเป็นดราม่าเลยเกี่ยวกับเรื่องของอ่าผลคะแนนไม่ใช่ผลคะแนนสิเขาเรียกว่ารางวัลที่แบบได้ผลคะแนนได้คนที่เป็นแชมป์แล้วพอแชมป์ปุ๊บแชมป์ขอต้องได้นั่นได้นี่ได้นั่น
อืม รางวัล ทำไม มันประกวดมาสิบกว่าปีแล้วทำไมเพิ่งมาแหกปากเรื่องรางวัลกันวะ
ไม่ใช่เขาเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าเดอะสตาร์เนี่ยมันจะเป็นเดอะสตาร์หนึ่งถึงเดอะสตาร์สิบสองใช่ไหมพอเดอะสตาร์สิบสองเนี่ยคือเขาก็หยุดตัวเลขนั้นไว้พอมาในปีนี้จะเป็นเดอะสตาร์สองพันยี่สิบสองที่ไม่ได้เป็นสิบสาม
ทำไมอ่ะ อืม
สิบสี่ สิบห้าต่อ
มันไม่ควรทำต่อแล้วนะ
เออไม่ใช่ก็นั่นแหละแต่มันมันก็มาใหม่ไง
มันไม่ควรทำตั้งนานแล้วนะ
เออ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับกรณีของ Big The Star สิบสอง แจงดราม่า The Star รางวัลไม่สมฐานะแชมป์นั่นเองครับเพราะจากกรณีที่คุณเจมส์เจตพลนะครับได้เป็นแชมป์ The Star สองพันยี่สิบสอง ครับแล้วก็ได้รับรางวัลคือถ้วยรางวัลนะฮะแล้วก็คอนโดพร้อมตกแต่งให้อยู่ฟรีหนึ่งปีนะครับ
อืม
เออจนเกิดคำถามว่าเฮ้ยแข่งกันแบบนี้เพื่ออะไรเพราะไม่มีเงินรางวัลให้ด้วยแถมคอนโดที่ได้เนี่ยนะครับก็เอาง่ายคือให้เช่าอยู่แค่หนึ่งปีอ่ะเออแล้วก็เดี๋ยวครบหนึ่งปีก็เตรียมตัวย้ายออกนะครับส่วนถ้วยรางวัลอ่าเป็นถ้วยรางวัลก็เป็น trophy เองที่
ประประมาณสามสองพันกว่าบาท
อืม อืมก็ก็ได้แค่นั้นไปนะครับ
มันชื่ออ่ะเดอะสตาร์มันคอนเซปต์อะไร
ฮะ
ค้นฟ้าคว้าดาว
เออ
ไม่ได้เข้าข้างเขานะคะไม่ได้เข้าข้างคุณบอยนะคะ
อืม อืม
เขาหาคนที่เตรียมพร้อมเป็นศิลปิน
ถูกต้อง
เขาหาคนที่เตรียมพร้อมเป็นศิลปิน
อืม
คือมึงต้องมาแล้วแบบ เก้าสิบแล้วอะ
ใช่
แล้วเขาเติมเต็มอีกแค่สิบหรือยี่สิบสามสิบ
คือคนที่มาประกวดครั้งนี้แล้วใครได้เข้ารอบหรือได้แชมป์ไปเนี่ยคุณก็จะได้เป็นสังกัดในช่องวันเลย
หากินได้เล่นละครกับเขาได้มีค่าตัวมีเงินเดือน
เออ ครับ อืม
เงินรางวัลเนี่ยได้มาเนี่ยเดี๋ยวมันก็หมด
อืม
แต่ว่าความสามารถที่มีอยู่เนี่ยเอาไปตักตวงเอาไปกอบโกยจากบรรดา
อืม
เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยมันจะได้เยอะมากกว่าเงินรางวัล
ครับ อือหือ
พี่จะบอกอะไรให้เขาชื่อรายการค้นฟ้าคว้าดาวหมายความว่าเขาหาศิลปิน
อืม ครับ
เขาหาศิลปินเข้าสังกัดเขาหาพระเอกใหม่ ศิลปินนักร้องหน้าใหม่
อืม
นะคะหาพระรองหน้าใหม่
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ มันก็บอกอยู่แล้วมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ
อืม ครับ
เออมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะมันจะมีเรื่องของการไปออกงานการไปโชว์ตัวการไปร้องเพลงการได้ทำอัลบั้มซิงเกิลต่างๆที่ปล่อยออกมามันก็เป็นเงินหมด
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินรายได้มันไปอยู่ในเรื่องของการทำงานแล้วตลอดหนึ่งปีที่จะว่าคุณจะรอดหรือไม่รอด
ครับ
ถ้าคนซื้อคุณหนึ่งปีเผลอๆคุณอาจจะได้เงินรวยมาอีกสิบ ยี่สิบ สามสิบล้านซึ่งมากกว่าเงินรางวัลเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เออ
เดอะสตาร์เขาเป็นอย่างนี้ค่ะเขาหาศิลปินค่ะลูก เหมือนเราไป cast งานโมเดลลิ่งอย่างเงี้ย
อืม
ไป cast ทำไมไม่รู้กี่งานไป cast ก็ไป cast ฟรีไม่เคยได้ตังค์สักบาทหนึ่งไป cast ก็ไม่ได้สักทีไปได้สักทีไม่ได้สักทีก็เหมือนกัน
อืม อืม อืม
อันนี้เขามาประกวดหมายความว่าประกวดร้องเพลงอ่าประกวดร้องเพลงแต่เขาบอกเลยว่าหางานให้นะ
อืม อืม
เดี๋ยวเขามี
ทำสัญญงสัญญากัน
อ่าเดี๋ยวเขามีหางานให้กี่กี่เปอร์เซ็นต์หักไปเผลอๆได้เป็นพรีเซนเตอร์อีกอ่ะอ่า
อืม เออ
เออได้เป็นพรีเซนเตอร์อีกนู่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวละครอ่ะละครเรื่องนี้บอกเอ้ยอันนี้อันนี้มันเอ้ย character มันได้นะ
อืม
เอามันไปเล่นหน่อยสิอ่ะเป็นเป็นดาราอีกอ่า
อ่าได้เงินอีก อืม
เฮ้ยนี่เสียงดีเอาไปเป็นผู้ประกาศสิผู้ประกาศข่าวบันเทิงสิอ่าได้งานอีก
อืม อืม อืม
เขาหาโอกาสให้มันคือค้นฟ้าคว้าดาวคือการหาโอกาสเขาไม่ได้เขาไม่ได้หามาประกวดเพื่อร้องเพลงเหมือนตามช่องต่างๆที่ได้กัน
หาดาวดวงใหม่
ได้เงินได้ทองแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ดังแล้วก็หายไป
คร
อันันี้เขาจะมีงานป้อนให้ตลอดอ่ะคุณอาจจะไม่ได้แค่ปีเดียว
บ เออ
คุณอาจจะอยู่กับคุณบอยไปอีกห้าปีสิบปีก็ได้อ่า
ครับนี่นะครับล่าสุด Big The Star สิบสอง ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันถือว่าเป็นรุ่นพี่นะครับก็บอกว่าตนเนี่ยไม่อยากให้คนดราม่าเรื่องนี้เลยเพราะตอนปีของ Big เองเนี่ยก็ได้อยู่คอนโดแค่สามเดือนเท่านั้นคนที่มาประกวดรู้ดีว่าไม่มีเงินรางวัลแต่สิ่งที่อยากได้ก็คือนามสกุลเดอะสตาร์
ใช่ ถูกต้องมันไปต่อยอด
มีเพลงเป็นของตัวเองต่อยอดผลงานในวงการบันเทิงถ้ารักแล้วก็เชียร์นักล่าฝันคนไหนก็สนับสนุนผลงานของคนนั้นดีกว่าอย่าไปมองกันเรื่องรางวัลอันนี้คือหนุ่มบิ๊กเดอะสตาร์สิบสองนะ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มีคนเข้าไปให้กำลังใจหนุ่มบิ๊กกันเป็นจำนวนมากเลยหลายคนบอกว่าการมาประกวดเดอะสตาร์ก็เหมือนการผ่านการทดลองงานเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตแบบใหม่แล้วก็อาจจะได้รับเงินรางวัลมากกว่าที่ทางเวทีจะให้ได้ด้วยซ้ำถ้าเราไปทำงานตรงนั้นและถ้าเราได้เข้ารอบไป
นางงามบางคนน่ะประกวดได้เงินรางวัลเป็นล้านอ่ะ
อืม
ใช้อยู่ปีสองปีก็หมดแล้วใช้หนี้ใช้สินปิดบ้านปิดรถช่วยคุณพ่อคุณแม่มันก็หมดแล้วแต่ต่อยอดไม่ได้
อืม ครับ อืม
แต่เดอะสตาร์เนี่ยเขาไม่มีเงินรางวัลให้แต่เขามีโอกาส
อืม อืมทำสัญญาให้เลยอ่ะ
เขาโอกาสใส่อยู่ในมือคุณ
อืม
นะคะพอเขาใส่โอกาสในมือคุณก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วว่าคุณจะทำโอกาสนั้นนะให้มันเกิดประโยชน์เพิ่มผลมากน้อยขนาดไหน
อืม
นะคะ หลายคนนะคะเขาก็ไม่ได้ที่หนึ่งแต่ก็ดังกว่าที่หนึ่งก็มี
อืม เยอะเลยหลายๆปีที่ผ่านมาต้องยอมรับ
หลายคนก็ไปโดนจับอยู่แถวปอยเปต
อุ้ย
<laughs> เอามีข่าวอ่ะ
เออ
เวลามันจับมันก็เป็นคนธรรมดาแต่พอมันมีนามสกุลนี้มันดังไง
อืม
อืม
นางก็พูดถึง
เออนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เขาเป็นเวทีที่ให้โอกาสค่ะไม่ใช่เป็นเวทีให้เงินรางวัล
ครับ
ให้เงินรางวัลคุณก็ไปประกวดของอีกอีกอีกช่องหนึ่งก็ได้นะเขาให้เงินรางวัล
เออ ครับ
นะคะแต่เนี่ยเขาเป็นโอกาสคุณได้เป็นพนักงานของ คุณบอยอ่ะ
อ่า
คุณได้เป็นพนักงานเงินเดือนอ่ะสมมุติว่าเงินเดือนสตาร์ทอยู่ที่สองหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ยคุณก็มีกินไปได้กี่ปีอ่ะ
เออ
แล้วอ่ะ
ได้ต่อยอดกันเยอะแยะเนาะ
อ่ะเงินเดือนต่างหากแล้วก็มีละครให้เล่น
อืม
อ่ะไปร้องเพลง พอเขาบอกว่าอยากได้เดอะสตาร์ให้
อืม
ค่ายหาให้หน่อยเขาก็เอาชื่อคุณไปให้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 ไอสถานบันเทิง
อืม
สถานบันเทิงบอกเอาคนนี้ด้วยมาเอาดึงมาด้วยเอาคุณก็ได้ตังค์แล้วอ่ะ
อืม
ไปร้องอ่ะร้องไม่กี่เพลงคุณได้ตังค์มากกว่าคนทำงานเงินเดือนทั้งเดือนอ่ะ
อืม
อืม มันโอกาส
อืม
มันคือโอกาสค่ะลูก อย่าไปเปรียบเทียบอย่างนั้นว่าจะต้องได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ
ถ้าประกวดอย่างนั้นมันส่วนใหญ่มันจะเป็นเวทีเวทีอีกอีกช่องหนึ่ง
อืม
แต่เดอะสตาร์เขามีอย่างนี้มานานแล้วคือเขาหาโอกาสให้เด็กมันชื่อว่าค้นฟ้าคว้าดาว
ควาดาวเออ
คือคุณมีโอกาสคุณมีและมีพรสวรรค์แต่คุณจะมีโอกาสไปค้นไหมเออนั่นแหละ
อืม ไปหาดาวดวงใหม่กัน
เออเขาไปหาดาวดวงใหม่ไงบางคนได้เป็นถึงระดับซูเปอร์สตาร์
อืม
บางคนก็ได้เป็นดีว่า
อืม
บางคนได้ออกอัลบั้มคู่มีงานทุกคืนตอนนี้คงจะมีเงินเก็บเป็นสิบสิบล้าน
อืม
มันมากกว่าเงินรางวัล
จริง มันเป็นการต่อยอดแล้วก็โอกาสเนาะ
บางคนได้เป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์สินค้า
อืม
บางคนไม่มีงานก็ยังไปหากินอยู่ที่จังหวัดที่ตัวเองอยู่ได้เพราะคำว่านามสกุลเดอะสตาร์
อืม อืม ใช่
มันคือโอกาสค่ะลูก
ครับมันเป็นนามสกุลที่ให้โอกาสแล้วก็งานเงิน
นะคะ แต่คุณต้องผ่านเข้ารอบเข้ารอบแบบแปดคนสุดท้ายนะเพราะว่าฉันเห็นน้องฉันคนหนึ่งอ่ะ
แปดคนสุดท้าย อืม
เป็นคนใต้หน้าตาหล่อมากเลยมันร้องเพลงลูกทุ่ง
อืม
มันก็ไม่เข้าแปดคน
อืม
ทางภาคภาคใต้มันจะคัดเป็นภาคก่อนเมื่อก่อนคัดเป็นภาค
เป็นภาคก่อน
มันไม่เข้า ทุกวันนี้ก็ยังขายโจ๊กอยู่ที่จังหวัดพัทลุงอยู่เลยอืม
อืม ก็ไม่ได้เข้า
ก็ไม่ได้มีนามสกุลเดอะสตาร์
ไม่มี
เพราะโอกาสไม่มีอ่ะ
ใช่นะครับ
นะคะ
อ้าวพักเบรกก่อนดีกว่า
ฝากไว้ด้วยกับ เอ็น เค ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากดูแลสุขภาพนะครับป่วยง่ายไม่สบายบ่อยวันนี้แนะนำ เอ็น เค เลยครับบูสต์ภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ เอ็น เค หนึ่งกล่องนะครับมีหกสิบเม็ดด้วยกันทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดหนึ่งกล่องราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อสองกล่องราคาพิเศษเลยเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้กับ เอ็น เค นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ